สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
มื้อนี้เฮาเอาเป็ดออกมาหน้าเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮามีเมนูดีอาหารดีเนาะก็คือเอาเป็ดออกมาเฮ็ดกินอยู่หน้าเนาะเพราะว่ามื้อนี้ปีใหม่ยกอันน่ะเสาโฮงห้ำเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดโฮงห้ำใหม่อยู่เบื้องนู้นยกเสาโฮงห้ำอ้ายปีใหม่ก็ออกมาอ้ายเซยอ้ายพรมเนาะแล้วก็หลานๆน้องนิ้วหมูหวานน้ำตาลเนาะมื้อนี้บ่าวสุกก็ออกมานํบ่าวสุกก็มายกอันน่ะซอย ยกโฮงห้ำซอยเนาะพ่อพี่น้อง ปีใหม่ก็เลยเอาเป็ดออกมาหน้าเนาะมาขากิน
มาสุกท่วงได้
โอ้บะหมี่มึงใส่ได้แต่กู
คันว่าออกออกมาย่อ
เขาจีซักกูแด้อีโดหาเอ้ย
มาย่อห้องห้ามหันต้องเอาเป็ดออกคันบ่มีเป็ดบ่ได้ออกได้พ่อพี่น้องเอ้ย
สิว่ากูก็ออกมาเด้อเด้อ
แต่มาบัดกูออกไปมีแต่กินแกงหน่อไม้บัดเข้าออกไปแต่กินจินกินไข่เพิ่น
อ่า
ก็เลยเอามาซะ
บ่แม่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อขอยตั้งมาซอยเพิ่นได้นี่
บ้าชุบหมามันก็มาเฮะแท้
ข้อยหยิบมัน
มื้อนี้ก็เลยสิเอาเป็ดออกมาเฮ็ดเมนูอิหยังก็เอ่ยเจ้าให้เฮ็ดเมนูอิหยังก็เดือด
ดีไซน์
เลือดแป้งบอกเขาชุบเลือดแป้งบอก
เฮ็ดเฮ็ดเดือดแปลงเนาะพ่อพี่น้อง
จักแล้ว
คล้ายๆเดือดแปลงแต่ว่าเดือด
เลือดแป้งมันเขาขันเลือด
เออเลือดแปลงเลือด
สุก เนาะ
บางบ้านเขาเอิ้นโซกเล็กเนาะเนาะ
เลือดดิบ
เดือดดิบบ่
ซี้นสุก
อ๋อเดือดดิบสิ่งสุกเฮาเฮ็ดเดือดแปลงเนาะพ่อพี่น้อง
เขาขันเลือดแต่ประสู
เบิ่งดูเขาเอาไปจุ่มอีกก่อนบาดหนึ่ง
น้ำห้อนก็เขาเห็ดกันค่ะ
บ่ได้คั้นเอาเอาทิ้งไข่เอามาคั้นโลด
แต่ทิ้งไข่เอาน้ำห้อนใส่แล้วก็คันกับทิ้งไข่
บ่ได้
เสร็จเมนูเอ่อเดือด
ใส่ซะบ่
เออ
แปลงเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดเนาะพ่อพี่น้องอาหารดีเพราะว่า
แม่นบ่ว่าเห็นแต่บักดอนมันเอาทิ้งไข่มาแล้วก็คั้น
เออบางคนเขาใส่น้ำคัน
ออกมาหน้าส่วนหลายบ่ได้บ่มีของกินหั้นนะมื้อนี้อาหารดีก็ได้
เขาใส่น้ำร้อน
โอกาสดีแล้วก็อาหารดีพร้อมเนาะพ่อพี่น้องต้มเป็ดมา
เขาบ่ได้ใส่ก็จ้อย
เมื่อยเมื่อยเนาะ
ใส่น้ำห้อนแล้วก็คันเลือด
เมื่อยเมื่อย
เลือดน้อยเดียว
แกะเมื่อย
มาตากล้อง
มันใส่
โอเคน้อยเดียวจุ่ม
บ่เห็นซ้ำ
หม้อหนึ่งก็น้อย
ใส่หรือว่าใส่น้ำห้อนปีจังขันเลือด
ฮะ ใส่ก็ได้
บักอันเห็นหน้าข้อยก็ท้วงแล้วเจ้าเห็นก็ท้วง
กูได้เห็นบ่ถ่วง
เห็นแต่ผู้สาวเขาใส่แมสเนาะมันบ่เคยเห็นเนาะ
กูได้ชูกูได้ถ่วง
กูบ่ได้เว้านำมึงบอก
เหรอ เอ้ากูบ่ได้ว่าแล้วมึงนะสุก
มึงอยากเว้านำกูได้เนาะเพิ่นเหงาแล้วบ่ได้เว้านำกู
บุยไปเด้
บ่ได้เถียงกันบ่
เพิ่นบ่ได้เว้านำกูเพิ่นเหงาแล้วหั่นติ
ไปเด้ ไปเด้เสียกละบักนะมึงกูบอกก็บักสุกบัด
มันขาดความอบอุ่นเขาบอก
ถ้าไม่เห็น
กูอันนั้นก็บักสุกอันน่ะกู
ให้กูดกซอยอยู่บ่
หากินกับพ่อแล้ว
เออ
เอ้ยกูมักแท้คำนี้กูแฮ่งบ่ได้มีคำว่าเกรงใจมึงเลยดอกกูบอกกูท่ากินกูก็ท่ากิน
คันคันบ่ว่าเอาเป็ดมานี่แม่นบ่ออกโดด
ฮะเว้าอีกแล้วคำนี้ก็แต่กู
ก็แม่น
บ่ขนาดนั้นดอกเนาะ
ไปถอนเขามึงออกเด้อซะเด้อ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยคอยเป็นกลางเด้อพ่อพี่น้องเดี๋ยว FC สิเข้าใจผิดบ่บีบ่หยอก
บุยบ่แท้นี่แหละบ่จริง
เดี๋ยวเขาสิตามมาด่ากูในคลิปว่าบักอันนี้มันน่ากินเนาะ
เออ
เออเออมันก็มันก็แม่นอีหลีเดะเห็นเห็นเป็ดจังมาแล้วว่าเนาะ
เออ อันดีได้อโดเห็นว่าตอนมึงบอกให้กูว่าเออเรื่องเสือหา FC เขายังเขายังเขายัง
ว่า
บางบางคนเขาบ่ได้คิดเด้อซะบ๊อบเนาะแต่ก็
แบบมึงบอกจริง
แม่นซะบ่
ต้องเว้าใช่ใช่เฉลยนำแต่ว่า
อืม F
แต่เอฟ
FC เอื้อยอันนั้นเอื้อยจักเอื้อยจักหยังแล้วยังบากูค่ะ อันนั้น อยากให้แต่ตัวปีใหม่อยากให้แต่ตัวเองดูดีให้บ๊อบบี้ขี้เหร่
สงสัยบ่แม่น FC ตัวยงฮะ
เอากับ FC แต่ว่า แต่ว่าอันนี้หั่นแหละ
ป้ามันคือไข่ปะ
เพิ่นก็เข้าใจผิดแน่แหละเนาะเรา
ของเฮาเฮาเบาเองเฮาแบบว่าเฮาบ่เสดยหั้นนะเดี๋ยวจ้ะ
อ้าวมีโทรศัพท์เนาะ
เออ
สบายดีพี่น้อง
อ่าตอนนี้ปีใหม่กะ
ว่ามัน อืมตัวเสียเน็ตแบบนี้เองเนาะ
อันนี้แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ยกหน้าที่นี้เป็นของครูจอยให้ครูจอยคั่ว
มีโทรศัพท์บางคน
เพราะว่าปีใหม่คั่วบ่เป็น
เอ้ยจ้อยคั่วแบบเขาเฮ็ดหั้นนะแบบจิ๊ดๆๆๆแจ๊ดๆๆปาด
มึงเมียมึงที่นี่โอ้จะได้แตะได้
บ่เขาเฮ็ดแบบปาด
เลี้ยง
เม็ดมันบ่อยากเข้าปานใด
แขนปาดขาแล้วก็ ฉีกแชะๆๆเนาะข้อยเห็นคักๆเนี่ย
อืม
มันต้องระดับเซียนเอ้ยจ้อยเพิ่นก็จ้อยคือสิเซียน
แต่ว่าครูจอยเซียนกว่าหมู่มาในเรือน
บ่เสียนดอก
ใครกว่าหมู่ข้อยข้อยยังคั่วบ่อยากเป็นปานใดเห็นว่าข้อยจั่งบ่อยากคั่วปานใด
ที่เขาว่าหนังไก่หนังไก่หนังไก่แบบนี้เด้เนาะ
อืม
อืม
นี่เดี๋ยวมัน
บ่
ตามคาสิหลอกมาถอดเนาะ
เป็น
บ่แม่น เออเจ้าเคยกินบ่ทอดหนังไก่
กูมากมาย
อยู่ไทยเออแซ่บเนาะกินกับตำบักหุ่งเนาะบัดอยู่
แซ่บ
ข้อยบ่ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
ลาวคือบ่มีวะเออจ้อย
มีคือกันเขาก็ทอด
แซ่บๆเด้อพี่
แซ่บบ่
คือกัน
สร้างภาษีหลอกได้เนาะข้อยว่า
แม่นบ่ ข้อยคือบ่เห็นว่าในตลาดในหยังหั้นบ่ได้เห็นเออจ้อย
เขาก็ทอดคือกันเขาก็เคยกิน
บัดอยู่ไทยหั้นข้อยข้อยเห็นในตลาดน่ะโอ้เห็นน่ะตอนข้อยไปเฮ็ดเวียกนะ
มันเป็นสีแดงเนาะพี่น้อง
ซื้อมากินกับตำบักหุ่ง
เลือด ฮะ
มันสิขอบแซ่บเนาะ
ผ้าเอามาให้แหน่ก็ได้ผ้า
เขาเฮ็ดแบบว่า
ได้แล้วก็มี
บ่เข้าปานใด
เลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแล
เฮ็ดจังไดอันนั้นเฮ็ดบ่ได้เป็นนะเด้อที่เขา
นี่บ่
เอาสิไข่คั่นเด้อจ้ะเออ
โอ้ยจะแค่กับขั้นเนาะ
หรือว่าเขาเอาเขาว่าสิเอาน้ำร้อนลวกแล้วก็ค่ะ
เอาสิงไข่คั้น
หัวหนากระสุกเลย
อ๋อ
บ่
ขั้นรีบๆนี่แหละ
บ่
จ้อยสิ
เออ
อาจจะบ่มาเขาเอาน้ำร้อนลวกแล้วก็
เด้บ่เซยนี่ติ
น้ำร้อน
ว่าเดือดร้อยนี่แหละ
ต้มเป็ด
เดือดร้อย
เรียบร้อยแบบ
สุกเล็กนี่แหละ
เราก็ปรุงแบบอันนั้นแหละ
สุกเล็กน้อยเพิ่มๆเนาะ
เออสุกเล็ก
เอ้อจ้อยปรุงแบบลาบธรรมด
เฮาปรุงเรียบร้อย
เราสิเฮ็ด
า
แล้วเฮาก็ใส่เดือด
เลือดแปลงสุกเหล็กเนาะ
อืม ก็
ก็แบบ
พี่น้อง
แบ่งแบบว่าใส่เดือดก็มี
อืมบ่ใส่เดือดก็มีเฮาปรุงเรียบร้อยของเฮาหั่นน่ะ
ปิ้งว่าทาบีป่ะ
ก็อันนี้คั่นหัวจิงไคแล้วมาคนใส่แบบนี้มาหาใส่
คนที่แกะเสือเป็นพ่อน้องน้ำตาลเนาะ
เห็นแล้วได้คลิปอยู่ว่าติ
หลายหลายคลิปแล้ว
อ้าวคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เด้
อะคนเข้ามา
โอ้ แนะนำใหม่เนาะ
อ้ายสบายดีแหน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืนวันอาจารย์ครับ
ข้างข้างล่างเป็นไอเซยเสือสีแดง
นี่ว่าปลาขอน
นี่นะครูก็มี
เสือสีแดงไอเซย
ตัวน้อยพุ่นเนาะ
ในขู่ในขู่
ไปปล่อยได้มีสาไปเก่ง
จะมีช้าบ่บ่เรากินมันก็หดเอง
เดี๋ยวปีใหม่สิมาช่วยเขาเนาะพี่น้องเพราะว่า
เอา พวกเขานักแปดเก้าสิบ
มื้อนี้มื้อนี้คนมาหลายคนปีใหม่ย่านเขาบ่อิ่มเนาะก็เลยเอาเขาออกมาใหม่อยู่น่ะ
กี่ไร
ได้อยู่บ่นี่
แต่ว่าอยู่หน้ามันมีของบ่ครบกับอันนี้ซะเกลือใส่ที่เขาเลยจ้ะ
มาด่างกันมา
ในได้บ่
เด้อด่างคน
อืม
ซิกแซนหน่อยเด้อมันบ่มีแนวสวยนะ
อืม
ที่ตามันคือสี
อย่าเขาแข็งหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขามันแข็งแล้ว
หนึ่งอีกที
แข็งมาวะ
ใช้ใช้ตา
โอ้พอดีแหละปีหนึ่งแสน
อันที่เป็นบงบงอันนี้
กูว่ามันเป็นน้ำเขาแข็งว่ะ
มันถูกแล้ว
พูดกันเนาะ
อืม
ฮับฮับฮะมันไม่นิดบอกก็ไม่จะยากเลย
สวยกันนี่เด้อซะ
ปิดปิดปิดเดี๋ยวขยางก็พูดบอกคนดิ
อันนี้มันบ่มี อันนี้
ประมาเถียงวิชาญบอกคนดิ
กะกะลงสวยเขาเนาะพี่น้อง
กระตาดกระกระโตก
อืม
เทียง
บ่มีกะลงสวยเขาก็เลยสวยใส่ติดเขาเลยจ้ะ
อืมเป็นอิหยัง
เขาติดคอพอละเดี๋ยวปีใหม่ปรุงมันเขาติดคอเดี๋ยวให้ครูจอยตัดตอน
สวยสวยสวยเออไม่
ปีปีใหม่ก็เฮ็ดเป็นคือกันแต่ว่า
อุตส่าห์ไป
โอ้ยเรื่องอะไรไม่เห็ดเขียงวะ
เฮ็ดบ่ถนัดปานใดแต่ว่า
เห็ดแนวนั่งวะ
แต่ว่าคั่วเป็ดคั่วไก่บ่เก่ง
นี่หยัง
มันรู้สึกยังไงมันสวยแบบแบบไม่เอาไม่เอาแบบนี้
ตัวใดก็จอยตัวสิลวกตัวแน่นี่บ่
เออซุ่มเฮาอันนี้สิจังซี่
อ๋อลวกเฮ็ดลวกเฮ็ดซกเล็กหรือว่าลาบเลือด
จังซี่ไว้ เฮาเฮ็ดก้อยหั่นแหละเฮาเฮ็ดก้อยเฮาก็ตักใส่เลือดนำ
อ่า
เสร็จแล้วกดตัวไหนต่อวะ
ขันหัวข้างมันบ่ออก
กูเลยว่าสิฮอดลวกน้ำฮ้อนและสุกน้ำฮ้อนน้ำหม้อ
แต่ว่าสิเอาเลือดลวกฮอดบ่เอ่ยจ้ะ
อือ
พอดีมันกะมือเจ้าได้เหลือนะ
เฮาก็ย่อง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 
ฮะกะอัน
อันนี้ก็เป็นปลาเนาะพี่น้องปลาน้ำคอนบาวซุก ไปอันนี้ไปเบิ่งในสองบาวลาวคนอินดี้เนาะพี่น้องอื้อปลาขอนปีใหม่ไปงมกับบาวซุกกับบอบบี้สามคนได้หลายเติบ
มื้อหน้าสิพาไปงมอีกพี่น้อง
อืม มื้อหน้าสิพาไปงมอีก
โอ้ยอย่าตัดเลยอย่าตัดเลย
เอือเอือเสียง
น่ะ
เดี๋ยวปีใหม่สิเอาไปลวกเนาะให้พี่น้องไปลวก
เอาตัวตัวเดี๋ยวกับ
เอาแต่หนังมันบ่เอือจอย
หนังมัน หนังกับสีมันกับ
หนังกับสิ
ตับมัน
อ๋อ
เออ
สิเฮ็ดสกเหล็กลวกเฮ็ดสกเหล็ก
ด้วย
อันนี้เออเออหั่นแหละ
นี่วะแม่นไว้นี่วะ แม่นไว้วะ
เออ ไปเลย
ไป
เขาตัดตัวออกเขาจะเอาตกลง
อ๋อลวกจนสุกวะนี่
นิวนิวมันยวนนะ
เออ
โอ้ยน้ำตาล
พอดีหมอพดๆเนาะ
นิ้ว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 ไปนั่งกับพี่สุเบิ้งเบิ้ง
จานมานั่งกับพี่นี่
มา
อืมเดือดเดือดนะ
เอาอีก
ลวกครึ่งบ่
ตัวมันสุกนี่เลย
ไม่ต้องมานั่งกับข้านะพวกเองข้าจะนั่งคนเดียว
หาฟืนมาใส่กันเด็กมันก่อน
ไตเนาะตัวนี้
อย่าเปิดเพลงอย่าเปิดเพลง
ไตเราคือเฮ็ดแนวนั้นวะ
เปิดเพลงนะมันติดลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
ไตจี้เพื่อว่า เวลาเราไปล้างมันล้างง่าย
ตาม มันจะติดลิขสิทธิ์แล้วพอเปิด
โอ้ ข้อยบ่เคยเห็นเขาจี้ไตจักเทื่อ
ว่า จี้ไตให้เพื่อว่าเออเราไปล้างขี้มันออกมันมันหลอกง่าย
ดอกมันง่าย
หลอกอ่าข้างในมันออกง่าย
ฝนตกบ่จักสูสูบ่ได้สิบ่ได้เอาปลาขอนนะบัดนี้
เนาะมันสิไปได้เนาะนี่เนาะ
บ่ได้ไปมันก็สิมีชีวิตขึ้นมามันก็สานบกใหม่เออ
หนังได้
ก็ก็ดีคือกันได้คันฝนตกเนาะเพราะได้ให้ปลาขอนมันอันนี้
ตัวใหญ่เนาะ
เออเพราะให้มันตัวใหญ่กว่านี้ก่อนก็ได้
บ่ใหญ่ดอกพี่เอ้ยคันมันบ่ตกเลย
อืม
ตกแป๊บเดียวมันก็ร้อนคือเก่ายิ้มเบิ่งยิ้มงามๆเบิ่งหาหมู
จีแป๊บเดียวที่น้องเอ๋ยจอดไตเนาะ
มึงอย่ามองลงติล่ะ
เออค้างมันไปค้างมา
พริกมันแหน่
เอาแบบตาตีๆ
พริก
อีก
ออกอีก
บ้วง
แล้วยัน
เออ ตาจี้แล้วก็
มันแตกแล้วบ่จัก
เอาแบบพึ่งหูดังขึ้นอีก
ยัง
เออเนี่ยมันพึ่งหูดังมันยังเป็นตาหัก <laughs> หูดังมันก็แมบลง ตามันก็แมบลงซบมันก็อันนี้ลง มันก็ได้เป็นแบบหนาครึ่ง
เออ
เอาเลยวะ
เอาเลย อันนี้ข้ออันว้าว
บ่แม่นได้นางมันซื่อๆ
บอกแล้ว
เอามา
เออเอาใส่ได้เลย
ใส่กันใส่สู้กับเลย
มีผ่าชุกนะพี่จะผ่าเอา
ข่อยยังหยาดมันอันข่อย
ผ่าเอาอีกแค่นั้นก่อน
เอาแต่นางมันเนาะ
มึงปรุงได้เราต้มให้มันนัวน้ำฮะ
ไอ้เรายัง
เอาน้ำเอาไปแล้ว
เริ่มหนัง
โอ้โห
แม่เอาอะไร
แต่ว่าซีดทำปลาไว้ก่อน ให้มันสุกๆก่อน
นกแกเหรียญคน
ปลามันก่อน
ตาลอย่ากวนปลา
ไต ตาล เอาออกก่อน
ทำไมมันถึง
คนที่คืออีบ่เฒ่านี่มีไผแหน่วะ
ขาดฮะ
คนหน้าตาคือคนจื้อหน้าพ่อเฒ่าบ่ได้
โอ้แค่
ส่วนนั้นมีแต่คืออันนี้
แพ็กเกจของท่านหมดแล้ว
ปีไตชุกเหรอวะ
ไตสุกแล้วเอาออกเลยบ่
เอามาพี่จะเฮ็ด
ถ้ากูไม่มามึงเลย
ตับมันได้สวยจ้ะ
จับมันใส่แล้ว
พอบ่
ตับมันสิใส่อันบ่
ตับมันใส่ต้ม
ใส่บ่เกยจอย
บ่ใส่ดอกตับอะ
ตาบ่ใส่เนาะไปให้เด็กหน่อยกินซะ
ไปให้เด็กหน่อยกินเออ
เออ
อยากกินตับเด็กหน่อยเด้
ปล่อยไปให้มันสุกๆซะบ่อยากกินดิบเอาไตไปให้เกยจอยก่อน
เชียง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 
พาเลยบ่เกยจอยอ่ะหรือว่าจะสิอันนี้
ปวงใหม่สิค่ะ
ตักตัวนั้นออกแล้วเอาตัวนี้ใส่ด้วยเนาะ
เอาออกเบิดจะเอาใส่
เออตัก
กับบุกัส
ถ้าตักสีออกเขาก็จะเอาตัวนี้ต้มกินเนาะให้น้องใส่
อ้าเป็น
เดี๋ยวขอยเอาอันนี้ไปปรุงก็ด้วยก็เกลือ ใส่เกลือปะ
โอเคใส่ไปเลย
ขอบคุณพี่
เกลือเป็นนัวเลยซะ
เพิ่นก็จะปาดมัน
ง่ายอยู่บ่ไก่ใจ
ง่ายปานนั้นดอกแต่ว่าเวลาเราก็จะใช้กดตัว.
เอาบ่ได้เผา
อ๋อไตไตเป็ดทางในมันมีแต่อิหยังวะมีแต่อันนี้เนาะ
ก้อนหินมันกินกัน
เออมีแต่ก้อนหิน
กี่ครบแล้ว
คือจั่งว่ามันกินเข้าไปเพื่อ
ตี
บดอาหารบ่ก้อนหิน
บ่
กากตี
เออข้อยได้ยินผ่านๆจักสิแน่แม่นหรือบ่แหละบ่แน่ใจกัน
ออกให้น้องได้
สิกี่ถ้วยกันนะดอกในออกกินนอกแม่นยัง
อิหยังก็คำถ้วย
ดอกข้างในเออเออบักกล่องมันท่วงถ้วยกูฮะมาดอกข้างในออก
พี่หมูบอก
กินนอกแม่นหยัง
กินทางนอกแม่นยัง
แล้วว่าเดี๋ยวมาทำหนู
อาจจะตอบไปจั่งใด
บ่จักบ่จักอีดีอันนั้นอันนี้แต่เทมันนี่ไต
ที่แท้แม่นหยังไต โอ้
แล้วบอกคุณต่อให้หนูนะว่าดิวมาตีหนูจอย
มาตากลับ
โดย
ดิวจะไม่ตีน้ำตา
ไปยังอยู่คือเสียเลย
พอเลยเนาะ
อืม
ฮะกินน้ำการบัดเอือบ่มากับจมหาอันนี้โอ
เดี๋ยวลูกอีพาพาไปอาบน้ำเซ่เองมื้อนี้
ไม่ต้องให้ดิวไป
หาจะสิเว้าที่เด้อ
หวยป้าก็ดูดิวสิ
เฮ็ดเอื้อยติลูก
เดี๋ยวจะเฮ็ดเอื้อเด้อ
อาจจะลูกหอยไปอาบน้ำน้ำนะฮะ
ไม่ต้องให้มันไปหรอกป้า
นะ อย่าพูดดิเด้อ
ถ้าหนูไม่พูดป้าห้ามให้มันไป
โอเค
เออเมื่อไปเมื่อไปเมื่อเมื่อไปสวนกูไป
อ่ะ อ่ะเด็กดักสู
เมื่อไปใช้เมื่อไปหาคนกูหาคน
อย่าลูกเศร้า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 นิ้ว
ไปเรียน
นิ้วบาปเบ้นแม่บอกว่าบาปเบ้นมาแล้วนะ
โอ้นักโทษตายเฮ้ย
ปรุงเลยก็ได้ที่จะจอยด้วยว่าถามหมอพดก่อนบ่
เอาผมกดก่อน
ถามหมอพดกันเนาะพี่น้องตัวนี้สิเอาไปซอย
ต้นทรายมันมีพิษอันนี้ตาย
ไป แล้วก็
โอ้พี่หมูทำ
โอ้
โอ้
ปรุงแล้ว
เออจ้ะ
ล่างเอาเขาก็ไปค้างใหม่มัน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออดื่มดื่ม
ขอประท่านได้สบายดีจะถึง
เดี๋ยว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 น้ำว่า
วาซาบิเนาะตัวนี้
อืมหัวทาบีพี่น้องห้ามเบาพวนห้ามเบาพวน
บอกกลับบ่สุ หามเอากลับคืน
ห้ามเบาก็คือ
คุ้มแล้วเนาะเป็ดตัวเดียวเนาะ
ตอนตอนยังหน่อยว่ามันคมแล้วเนาะ
ตัวใหญ่เนาะพี่
อืม
ตอนหน่อยตัวทาบีมันคมมันคมมาจากของแสบอืมผู้ใหญ่ก็ยิ้มเป้ยยิ้มเปื่อย
โอกาสกินแน่เนาะ
<laughs> เนาะเด็กน้อยมันคม
ตอนนี้ได้ทำบ่คม
เพราะตอนนี้สิใส่หลายๆก็แฮงแสบ
เอา
ปีใหม่สิคันเพิ่นยังไข่เนาะคันเลือดเฮ็ดซกเล็กล้างมือดีเด้อ
ตอนนี้ป้าคนเขียวดีแฮนจ้ะ
มีคนอัน คือไม่ได้
เขาเลยท่าน
คันได้บ่เอ่ยจอยคันแบบอันนี้ได้บ่
เดี๋ยวมันเขียว
เออย่องย่องย่องโลด
อืมผมครับ
บ่ได้เติมน้ำบ่บ่มีน้ำซั่น
ดู
หือ
เอาบ่กินบ่
กินบ่
คุณนะคุณนะ
บ่เป็นหยังบ่ได้นี่เป็นผู้เฒ่า
อืมแต่ย้าน
บ่ได้เป็นผู้เฒ่าก็ยามใดจะมันอยาก
บ่ต้องซูมมาหลายย้าน FC ย้าน บ่ต้องเติมบ่ได้เติมน้ำบ่จ้ะ
ไข่ห้องเนี้ย
เลือดมันหน่อยมันบ่อันนี้
เอา
บ่ได้เติมน้ำบ่
เลือดมันขังในปีกมัน
ทำไมมันเป็นน้ำที่นะ
เขาก็ใส่ใส่ด้วยหนึ่งอะ
อืมเป็นน้ำดิ
ใช่ครับพอดี
น้ำต้มเลย
นี่น้ำหอม
มันเย็นแล้วเนี่ยห่อแล้วสิสู
บ่เย็นดอก
บอกเดี๋ยวเขาต้ม
โอ้น้ำในหม้ออันนี้น้ำต้ม
ใส่ก็ได้อยู่ดอก
ครับ
ทำเย็น
ข้ามป้าไปหันเลยมันก็จะผสมเอาปั้นนะครับมือมันออกปั่นยังวะเขาเอิ้นว่า
ปั่นหัวชิงไข่
เออปั่นเอาแต่หัวจะใส่ผีมันจะปั่น
คันเฮิงบ่
ตัวแล้ว
มันแตกอะท่อ
แต่ก็
อ๋อย้าน FC ย้านเห็นมันเดือด
จะนำแบบเย็นก่อน
บ่ย้านดอกมัน
ธรรมดาวัน
อืม
ธรรมดาวะ
บ่ธรรมดาปานใด
เอา
ย้านพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ย้านเนาะปีใหม่ก็ได้
เอานั่ง
ด่างนะพี่เหาะมาจาก
อ๋อ
อุ่น
พอแล้วพอแล้วมันสิจาง
อืมเออโอเคเอา
อืมคั่นอีกปี
ขันอีกรอบหนึงค่ะ
คันอีกรอบหนึ่งบ่
อืมใส่ลงไปให้มันเออ
เออให้มันหอมพริกไข่
ให้ทิ้งก่อน
บ๊อบจี้พริกให้นะ
ก็ไปบอกว่าขั้นทีมเด้อพอจะขัดอืม
เท่าไหร่เวลาออกอืม
พออืมเห็น
อะไรวะ
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเหลือนั่นก็มีแต่ปรุงบ่ปรุงแล้วก็ราดหน้าเลย
บ่ปรุงแล้วก็
หมูเขากระทอกเลือดใส่
เออปรุงตัวนี้ก่อนบ่
สุกแล้วก็เอาเทใส่โดดกระแบงกระแบบลาบเขานี่แหละ
กระดาษซื่อๆแต่ว่าใส่เดือดซื่อๆ
อีไปเสิร์ฟต้นมาแล้วก็ปรุงต้มมันแสบมันนัว
โอ้เมื่อกี้มื้อนี้นะอาหารดีว่ะ
โอ้ แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ก็ปรุงเครื่องปรุงเรียบร้อยเนาะพี่น้องขายเลยได้เริ่มอยากกินข้าวแล้วเดี๋ยวสิซีม
กินบ่คนเอามากินก่อน
บักนาว
ต้มเป็ด
ล้างบักนาวกับผักหอมด้วยบ๊อบผักหอมมาใส่นะคะ
แซ่บๆ
เฮ้ยอีกนะเอาไปอีกทีกัน
อื
ที่บักนาวดิ
ม ปีใหม่เป็นคนปรุงเองกับเจ้าในทงอะนะในทงผักสีเขียวๆซิมตอนก็ดอกจักบาท
มามา
นี่วะนะ
รักทีละละแล้วมัน
นั่งนั่งตอนนี้
อ่ะเออ
เหมือนสูตรอื่น
ขึ้นไปตรงหน้าเนาะเขาสนิท
แซ่บมาพี่น้อง
ละก็จะใส่ละตุน
แต่ว่าเพิ่นงามแล้วเนาะคือตีนแมวนี่ว่าซั่น เหมือนอะไรนะ
อ้าว
ข้างนี้เขาก็กำลังสิปรุงเครื่องปรุงก้อยน้ำปลาแดกว่าเหนือจ้ะอืม
อยู่หน้าสติ
ตั้งน้ำก่อนตั้งน้ำ
ใส่ได้ใช่ปะบัว
ส่วน
หัวสิงไข่
ใส่
ก็อย่าเผาใส่เด้อ
ใส่น้อยหนึ่งเลย
ใส่
ใส่ถาใส่ตัวนั้นเด้
เพราะว่าอย่านิดหน่อยเขาอืม
เอาใส่นิดหนึ่ง
น่าเสียดายอยู่บ่
พอก่อน เอาซีมเอาจะใส่พริกใหม่ให้เล็กหน่อยตัวนี้
นั่นแหละ
ซีมจางจังหน่อยก็จ้ะกับบ่ห้องน้ำเนาะจะว่าบ่
อืมอืม
ใส่น้ำปลาบ่ได้บ่
เหลกเวิดปะ
อืมใส่เบิดซะน่าใส่เบิดก็ค่อยกัดพอได้
ใช้ปีจองจอง
ถ้าถ้าบีบใส่สุกเดือดเดือดเนาะผักน้ำเนาะ
อืม
เดี๋ยวก่อน
ปรุงเลยก็ได้โลต้ม
โอ้ยเสียละ
ปุ้งเหรอบ่
แซ่บได้
มันเปื่อยแล้วบ่
หิวข้าวแล้ว
อีซิมอีกบ่ใส่พริกใหม่เข้าไปให้เล็กหน่อยนะ
ไม่ฝากอะ
โอ้
อ้าพ่ออะไรเนี่ย
อืมว่า
ซีมตามเฮ็ดก็ไม่ว่าเลย
เอาวะ
อืม
เค็มเค็ม
แสบนัวแสบนัว
บ่เค็มเด้อมันแซ่บซุป
เกลือเค็มแต่ดี
อืม
อืมพอละเล็กน้อย
พริกใส่ไหม
ซักอีโดได้ส่งกูว่าอยากเห็นนะบ๊อบ
เลยเปลี่ยนซะส่งมึง
ได้ซักอันนี้เนาะ
อื่นก็ อื่นก็
ไผสิอยากเห็น
เออนะ
เดี๋ยวสิเนี่ยสิละอ้าส่งบ่เห็นว่า
โอ้
โอ้
เป็นใส่ว่า
จัง
ไม่ใช่ได้กันจะ
มันใส่ส่งขาสั่นอยู่อยู่ทางในก็ไข่เนาะ
บ่สิใส่อันตำแจ่ว เดี๋ยวมันสิไล่โผดบ่
แต่ทางในเอาใส่แต่อันนั้นเหรอ
ไล่โผดก็บ่แซ่บเลย เพราะว่ามันไล่โผดบ่
บ่พอได้แจ่วซื่อ
มันจะแก้มด่า
เออเอา ตำ
เอาไปพี่พัก
ไปนั่งโลไปนั่งเนี่ยเดี๋ยวมันอย่างโดแดะโดแดะอยู่
ซอยหอมใส่เปลี่ยน
ซอยหอมซอยหอม
เสียกูย่างเมื่อบ่บัดเมื่ออันให้ให้กูย่างกูบ่เมื่อแล้ว
อืมครับครับ
แซ่บปะ
อืม
ใส่มันย่างมึงอะขี่รถ
ถ้วยสิได้แต่ถ้วยเบียร์เฮาบ่มีเนาะ
ซาเล้งอิหยัง
ตาม
อืมเอาถั่วมาลาย
ถ้วยมีสองสามใบ
ตัวนี้ตักต้ม
บ่ตักต้มใส่ถ้วยอันนั้นก็จะถ้วยเล็กไงค่ะ
มันเด็ดอะไรเงี้ย
บ่ถ้วยถ้วยนะคะแล้วก็ใส่เดือดเด้แล้วก็ใส่สุกเลย
โอ้ โอ้บรังแล้ววับตัวนั้น
ถ้วยตัวนี้ก็ใส่แจ่วแจ่วหัวจังไค
สุดแซ่บเจียวตับ
เฮ็ดเจอตับบ่ค่ะ
อืม
โอ้ย
ไม่ให้แซ่บคักมัน
ถึงว่าต้องได้
หมวยหลบหมวยหล่นนะท่านผู้ชม
ตักน้ำต้มมาใส่มัน
ถึงว่ากูลง
เดี๋ยวค่ะ
น้ำต้มมาใส่แจ่ว
ปรุงก่อนเนาะ
ก็ฮู้แหล้วผมข่อยเป็นหยังคือบาง
แล้วก็แบกลง
มักว่ากินข้าวเฮือนอย่าจ้อยกับซีมืออีบ๊อบไผว่าแสบบ่แสบบ่เหลือได้ไปมั่วคูโขบโขบโขบโลก
อืม
เอาก็แนวมาแนวก็สั่งเขาบ่ต้องใส่เป็นนัวที่สั่ง
หามันใส่หลายโพด
อืมอ้าวเรื่องเลยสิใส่เดือด
เกลือกัดใส่
เอาก่อนพี่
แกง
หน้าตามันยังเป็นธรรมดาอยู่ตอนนี้
เอาน้อยเดียวได้ใหญ่สู้กินได้ใหญ่ว่าบ่กินได้คน
ตอนทันได้ใส่เลือด
ไปสิกินใส่เลือด
เดี๋ยวถ้าใส่เลือดหน้าตาสิเปลี่ยนไปแหละ
ซุกบ่ กินบ่ซุกใส่เลือด
สุกกินว่าใส่เดือด
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วท่าน
ใส่เลือดสิกินบ่มึง
กินแต่วะ
เอา
กินเบิดสอง
เหลือใส่
คนดูสิ
ก็คนซะบ่
มี
ตักเอามัน
โอ้เขาเทใส่โลดบ่พมเอ้ยแต่บ่เคยเฮ็ดนะหั้นเนาะ
เราก็ยานคือกันตัวไป
เอาบ่บ่ให้เทไว้เด้ก็จังซี่แหละ
เทใส่แล้วก็คนคนคนโลด
เอานี่มันนะ
อืม
แล้วก็เอาผักหอมโรยบัดนี้
นี่
หัว
มาพูด
สิงไข่ใส่ได้
ซิงไข่ใส่
เออ
เออ
อืม
มันบ่ได้คาวนะ
อันนี้เอาถั่วดินกับถั่วดินใส่จักหน่อย
นี่แหละเออยังวะ
มันสิมีแต่ท่าเดียวเนาะ
อืม
เออ
อืมอืม
แต่จะมันน้อยโพดนั่นติ
อืม อืม
พ่อเบิร์ดบ่ไปเกิดเป็นงวดสิใบเลยนี่
อืม
ตัวนั้นด้วยค่ะ
มันเหลือ
เป็นน้ำปลาไปสด
โอ้เบสคลิปก็มาน้องนิว
เอาไป
โอ้
ขนาดเบสคลิป
เถอะ
บ่แม่นเนาะเพิ่นบ่ได้ซดดอกเพิ่
มันได้ผลวะน่ะ
พอแล้ว
นไอ้นี่
บีบหน้าใส่อีกดิ
บ่มี
บีบหน้าใส่ก่อนจะหอม
นาง
กินบักนาวซะอีกบ่ครับ
มาเท่มึงเฮ็ดอีสัง
อืม อืม
ปลาตัวนี้เห็นเลือด ปลาตัวนี้หั้น
เอา
ใส่เลือดแล้ว
ถ้าเรารวย
ปรุงเนี่ย
เราจะซื้อเธอมาอยู่กับเรา
กูว่าโคตรเสียอยู่หวย
จัดเตียงบ๊อบ
ไม่บักน้ำเลย
คนโตของใหม่ยังเพิ่นเอาเลือดเป็ดให้กินผ้า
ตัวกองใหม่เหรอ
อืมโตของใหม่ว่าผ้าเลือด
หืม
เอาเลือดเป็ดให้กิน
ไม่ว่าหนังเหี่ยว
เออเอาเลือดเลือดเป็ด อีจ้อยได้ยังหน่อยมัน ตกอีสังมา
ตัวเพื่อน
พอแล้วเอาเลือดให้มันกินเลือดเป็ดผ้าเลือดเฮาเลือดเฮาสิกะเลือดสิขัง
อืมมันเป็ดอยู่ๆอ่ะ
รักใจหายคันเลยพี่
กูบ่ไปดอกกูเซ็งแท้นี่ขี้คร้าน
กูยังสิบ่ไปเซงสำนะ
บ่ไปเซ็งบ่พอได้ถ่ายคลิปหน่อยหนึ่ง
อื้อ
อ๋อ
ไปสมัครเสียเงินแหล้วเนาะ
สามหมื่นวิวเลย ห้าหมื่นวิว
ปีที่แล้วไปไปสมัครบ่จบ
โลด
ฮะ
โอ้สิไปอยู่ดอก
ว่าปีที่แล้วไปเซงกันเหรอ
ขอให้ฝนตกเด้อมือไปเซงตกแห้งแล้ว
ก็ไปเซ็ง บ่ไปมีรายชื่อเซ็งซื่อซื่อบ่ได้มีรายชื่อ
บ่ได้เซงบ่ซั่น
ก็ได้เซ็งหั้นแหละ
ลงไป
คนหลายบ่
โอ้เป็นพันเนาะบ่เนาะ
ตัวเด็กมันเบิดแล้ว
ได้จักคนฮะ
ได้ประมาณสิบกว่าคนซาวกว่าคน คนเป็นพัน
เฉพาะแข่งจะไปสร้างเฮานี่บ่
คนเป็นพันเนาะบางปีกายซาวคนบ่บ่
เรียบร้อย
คือเท่าใด
ติดเหรอ
เออ
ไป
ถ้าเอาน่ะ
เขาเอาไปเขาเฮียนห้องหนึ่งว่าซั่นซะ
เอา
พอละ
ไปต้มน้ำหมอ
สิพ่อกินบ่ของเด็กหน่อย
โอ้
ภาพงาม
สามคนเขาต้มกันยัง
ผักงามเนาะพอดีเลย
อืม
พอดีว่างามมึงสินัง
เบิ่งสิไปบ่นี่
อ่ะ
อืม
นั่งข้างหม้อนี่แหละ
เออนางฟังเลย
มันบ่ได้ถ้วยไผตักในหม้อ
เอาบักทินมาในที่อันมันตกบ่ตัวลายมันน่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเด้อ
มันบ่ได้ตก
กินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ลาบเป็ด
อาหารดีเนาะมื้อนี้ ได้หลายได้เดือนได้ปีได้กินเดือนหนึ่งเลย
เฮ็ดสู่สร้างกินมื้อนี้ค่ะ
เฮ็ดซุสร้างมานี่
ไม่คือ
สร้างห้องน้ำ
สร้าง
ถือโอกาสอ้ายน้องมาคบกันเนาะ
สร้างไอเซยไอเซยกับไอพง
อืมมาขบกันนี่
เอาไปยังน้ำมันเปรี้ยวเนี่ยข้อยหาแนวเช็ด
มามาห้องอันเฮ้ยงั้นคือแบบ
เช็ดก่อน
อืม
อืม
แป๊บหนึ่ง
เฮ็ดออก
เสร็จเนาะ
อย่าไปเอือดชนิด
อืมอืม
เสร็จลง
หน่อยกินนะ
นี่นี่เขาฮ้อนตัวนี้เขาเย็นจกไป
เตรียมมาก็แบบพอดีน้อยๆ
จกใส่
เดี๋ยวจะกินหม้อ
เนาะ
ใส่พอ
ข้าวหอนเขาบ่มักข้าวหอนเด้
อืม
เดี๋ยวจะเทิงบ่ได้บัด
ถึง
อืม
เอาไปโดด
อีนี่มันมักแปลกคนว่ะ
บ้านแล้ว
มันหอน
อืม
ลุกนะเอาพานออกเบิ่ง
เอาตัวนั้นมาตีตัว
เอาผ้าออก
เอาเท้าออกอืมอืมอืม
ลูกสาว
ยกมาก็ได้อืม
อืม
กินขอยังก็ได้
พี่เคยมานั่งพี่เดี๋ยว
กินอยู่
มันถามว่าน้ำมันสิบัง
นี่นะ
อ่ะ
อืม
มาเด้อพ่อพี่น้องกินขอเด้อ
แล้ว
อันกินอยู่บ่เลือดนี่อัน
อันกินอยู่บ่เด็ดดิบ
บ่
อืม
กินนี่ก็ได้
เอาสามมามาเป็น
อ้าว
จัง
ตามพักไป
แซ่บบ่เดี๋ยวดี
แซ่บแบบว่า
เคยกินอยู่นะมัน
เผ็ดไหม
ห่วงก็จังหกเจ็ดพันเลย
ได้จ่ายทันอยู่บ่
เรียกว่า
อืม
คือว่าไปไหน
มันขาดเป็นตัว
อีหยัง พัก
อืม
ใหญ่โพดบ่
โอ้ยบ่ต้องเอาข่าวนะเทิงอยู่ดอก
สู้บ่ถึงนะ
เทิงอยู่
เลือดจุ่มมาหัวอืมนี่อันเขาหอนนี่เขาหอน
มื้อนี้กินข้าวสบายใจคือเด็กหน่อยสู้หน่อยไปเด่นอยู่น้องสา
ไม่เคยอยู่อืม
ไปหาหน่อไม้บ่ได้บ่จัก
เขาอยากให้เขากินน้ำดัง
ให้เขากินน้ำไหนคะ
เขาตึกเบ็ดตึกเบ็ดสิบเขาตึกเบ็ดเอาปลาที่เขา
มานั่ง
บ่ค่ะบ่เออเออดื่นหมูมัน
ปล่อยอะ
อืมมาฟังเขา
อย่าพาอย่าพาให้เขากินทีหลังก็ได้
อืม
เดี๋ยวบ่งสิแตก
โอ้ยหวังนั่งได้กันเขาอะ
โอ้มีใบมะกอกเนาะคักอันนี้
อืม
ไปเอาออก
พักสมิธนะ
พักสมิกนะ
แม่นบ่
อืม
ผักขาวแม่
พักสมิกความงาม
มันคือใบใหญ่ครับ
งาม
เสียก็ว่าใบมะกอกใช่ไหมใส่จ้ะเสือเอา
อืมอุ้ยพ่อเนี่ย
โอ้ปลูกไว้
เออนั่งเกี่ยวกล้วยหน่อยเด้อนั่งเกี่ยวเป็นไง
กกกล้วยบ่มันปลูกแถวพี่อืมจ้าแจน
มันใหญ่เลยเดี๋ยวมันถือ
มันใหญ่มันจะตันทางอะติไว้เฮ็ดเดินพวกกล้วยก็ได้
สิออกบ่ดีนะลูกออกหัวบ่นี่
เอาไปหาปลูกกล้วย
ออกมาใจ
ลูกตอนมึงเฮ็ดหน้าตอนมึงมีควายมึงปลาไปใส่อะนะควายมึงก็ปลาไว้ในหนึ่งเนาะหมองผูควายเนาะ
อืม อืม
หมองมันต้องไปเลี้ยงไปเลี้ยงใส่
จูง
จูงเอาโอใส่ลูกจูงเนาะ
อืม อืม
ตะกี้
จูงยามแลงก็จูง จูงจนมันอิ่มพู้นแหล้ว
มันจะพัวโรงพยาบาลแล้วจนเข้าควายเสือข้าวกูมือนะ
ตอนนี้ก็ม่วนนะไปหาควายคิดฮอดบรรยากาศตอนไปหาควายตอน
มึงคิดว่าตอนผมห้ามอย่างเฮ็ดปวกกันหาเขาไปแดงข้วยน้ำท่วม
ขอกำลังใหญ่ เห็นแต่ว่า กูลักไปเอาคนเดียวกูเด้ตอนนั้น
คือจังว่าหลักเออญาติกันนะมาแกงกินน้ำกันคือกันเนาะ แม่นบ่
จักหยาที่หยังเนาะ
จักแล้ว
จื้อบ่ได้เฮือน
อืมโดนน่ะเนาะตั้งน้ำท่วมเมืองแห้งอะเนาะ
เฮ็ดปวกแดงกูบ่เอาบักชุกมาที่หลังมันเอากูเฮ็ดพี่เบื่อ
ว่าตอนเฮ็ดปวกไก่น้อยมันขึ้นหลายๆเนาะเราไปเนาะแถวนั้นป๊าบักหลายๆมัน
อืม เฮ็ดบักน้อยๆเฮ็ดปวก
ได้บักหลายๆนะม่วนในตอนน้ำท่วมตอนนั้นบัดน้ำเซาท่วมแล้วคิดฮอดอยากให้มันท่วมอีก
อืม
อืม
มันถ่วมแล้วเมื่อยเนาะ
อืม
ซัก
ตอนนั้นหันท่วมพอดีบ่ได้ท่วมหลาย
ไผสิบ่เมื่อยเฮ็ดน้ำท่วมเพียงปงเอียบจน
ตอนตอนสอนเพลงเพิ่งเอี่ยมมึงบ่ได้อยู่เนาะวันเทพเนาะ
บ่ได้อยู่ไปกรุงเทพ
น้ำบกกันนั้นอะ
ตอนนั้นมันท่วมพอดีจูอะนะจูแป้น
อืม
ปีนั้นฮะ
พี่จันจุ๊บกันเพื่อน
ม่วนแบบว่าเขาไปเลี้ยงควายหลายเดะเนาะแต่กี้เนาะ
อ้าวเขาเกลือเป็ดอยู่กับไปดักเป็ด
มันช่องอิหยัง
บักมุดบักซุกเรื่องมันคิดจะนั้นดงจากเครื่องก็ได้นะเป็ด
ตอนไหนวะ
สูงเหมือนไม่หน่อยอยู่บ้านหน้าบ่พองนี่มาเขาเห็นบอกเขาไล่มือลงหมด
อือฮึ
มันก็รีบหันรีบหนียังเนี่ย
โอ้เป็ดตัวนั้นหั้นเหรอ
ไป อืม
อยู่หม้องแถวนาอะนะฮะแถวนาลุงลมน่ะ
อืม อืมอันนั้นน้ำกับกอนมันก็หายบอกกูแล้วพายเรือมาอ่ะตะกี้กูก็ไง
เดี๋ยว ลงตอนนั้นเนาะน้ำกอกูเต็มอยู่
อืมมันก็บูมันน้ำเป็ดน่ะมามันเขาอย่างนี้เขาก็เออเอาเป็ดเขา
เดี๋ยวผักหอมตัวนี้ลุ่ม
มันไม่อยากได้มันเห็นแต่เป็ดลอยอยู่กลางน้ำไผสิบ่อยากได้
น้ำถ่วม
เอาอยากเป็นอยากเนาะ
อืม
ไปย่านน้ำสมเนาะ
มันเหมือนกับป้าอะ
เอาเป็ดมาน้ำหนักน้ำยังเนาะ
อืม
ว่านี่
คลิปน้ำท่วมยังมีเลยคลิปปลาที่เอาลงใช่บ่คลิปเกาะแล้วที่
เอาลงที่พ่อได้เบิ่ง
ว่า
พอนพอนเจ็บเมื่อยพอน
คลิปกูมึงอีบ่พายเรือไปเลี้ยงควาย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ยังยังอยู่เลยครับอัดอยู่คลิปเก่านะที่
หืม
กูก็มักไปเบิ่งได้คลิปเก่าแต่เขาถ่ายแต่กี้กูโดดเคลื่อนกล่องเนาะบ่ได้เข้ากล่องพอดีเบิ่งแหน่แต่อยากอยากเห็นตัวเองไหมบัดนี้
พอนพอนอย่าแมงว่าพอน
แล้วคือเครื่องกล่องบ่กล้าเข้ากล่อง
ไม่คุยกันพอน
อ่าอีกตัวน้อยๆจ่อยๆรถกูเสือรถบริ
อุ้ยเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้ก็กิน
เสือเลย มันสนิทกันอยู่
เป็ดเรียบร้อยเนาะให้น้องอิ่มแล้วแซ่บเป็นแซ่บเนาะให้น้องกินลาบเลือดอร่อยไหมตาล
ข้อยจังสิได้อเออจ่อยเขาว่า
อร่อยเนาะให้น้องแซ่บเป็นแซ่บเนาะต้มเป็ดเนาะ
อยู่หอเขาก็ว่าเอาผู้เดียวข่อยไม่ได้ก็จะเห็นนะ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงสั้นมีเด้อให้น้องถ้าถึงใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเจอกันใหม่เนาะให้น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายตาลบ๊ายบาย
บ๊ายบายละ บ๊ายบาย
เขาจะว่าข่อยแปลกประหลาดเด้อจ่อย